อุ้ยปลาหลายครับ อุ้ยดูเดือดแห้งเสาเดือดหลายแห้ง
ได้แล้ว
วัด ยังหลายเลยไปสาบกบ่ละน้ำคือหลายแต่ ดูเดือดดูเดือดพี่น้องหลายคัก
บ่ฝนปั่นค่ะปั่นสะ รู้สึกว่า จะใหญ่โตเหลือเกิน <laughs> ไม่โดดออกเมื่อละไอ้ปะคอ อู้นั่น
เออ
โอ้ไปหมดแล้ว
ยังโป๊ะเพื่องบ่
เฮ็ดสูงสูงเนาะ โอ้ป่าจ้ะป่าป่าป่าหลายแห้งค่ะ
อุ้ยหลายแฮะ ดูเดือด
คือ เขาเล่นตีงเพิ่นก็ออกมาทั้งพี่เดี๋ยวสิเดินสิงมเอาทั้งพี่จ้ะพี่ ฟังพี่ ไอ้อายเพิ่นสาฟังพี่ โอ้ สุดยอดมาพอ มาพออัน ป่าบขอน <laughs> อันขอนนั่นคือสีหลายแห้งหน่อยเนาะ แต่แต่สีบ่ท่านนกอะหันปล่อยให้ขอน
นกออก
นั่นอู้ยตัวบักใหญ่เลยไอ้
ไปเลย
ตัวบักใหญ่เออ เฮ้ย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 เรียบร้อย เรียบร้อยบ่เฮ้ยไปอีกแล้วไอ้ตัวบักใหญ่ไอ้ไอ้ปลา ไอ้เอาแม่ปลาคอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดินจับปลาก่อนเด้อจ้ะ อู้มันไหลมาโว้ ยหาไร เนี่ย
เหยียบลง อือป้าป้า
โอ้บอกหอยบอกหอยเนี่ย โอ้
ป้าหลายเนี่ย
บอกหอยเอาไปก่อยไอ้
น้ำพังหลายเนี่ย
น้ำไหลลงล่ะ น้ำบ่อยู่น้ำบ่อยู่ อยู่เลย
อันนี้ก็
อ้าวถุงมือข่อยอยู่บนได้บ่ เอาถุงมือก่อน ลง
เอาถูกคุก
อ้าวยอมดูว่ะ
คือเนี่ยเด็กคนคิดว่า เก่งเหรอ อู้แตกก็จะจัดเลย
อ่ะพี่กันนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ฝากไว้ โอ้ปลาเค็งใหญ่
บกเอานั่นละจับเลย ภาษาไหม
โอ้ยกบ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 
เฮ้ย
นี่
กบกบกบ
กบกบกบ
กบก็มีมัน ไปกบก่อน
กบ
ให้ครบซะด้วย
นี่เปิดเครื่องไว้พึบพอดี
อู้ตัวใหญ่เลย
นั่น
อู้
ถึกเหยียบแล้ว
<laughs>
<laughs> ถึกเหยียบแล้ว
โอ้โอ้ตัวยังใหญ่เลย
นี่ เหนียวจ้า
ที่หาแล้วเนาะ
จ้า
ตัวซอยสะเดือนจับปลาก่อนเด้อครับผม
ถุงป่า
อุ้ยน้ำห่วงมาคุณสะเดือน
เดี๋ยวปั่นไว้เดี๋ยวปั่นไว้
นั่นนั่นนั่นเหยียบเหยียบเหยียบลง เหยียบลงเหยียบเหยียบมันคาตบตัวเพื่อ อู้งอกหลายทางแห้ง เอาจับเลยทีจับปลาเลยที
เดี๋ยวปั่นเลย ปั่นหน่อยเป็น
มันเป็นขันเป็นขันเนาะ
เป็นขันเป็นขันเอา
เข่งก็มีแต่ยังไงดีอยู่ เฮ้ยหอยเชอรี่ครับผมเต็มเลย
ให้เอาคุกมาให้คอยเนี่ย
ฮะ
คุกถัง
เอา
จับเลยเด้อ
เลยจับเลย จับด้วยความรวดเร็ว กำเอากำเอาเลย น้ำไหลมาแล้วเอาบ่ทันแท้ๆ เฮ้ยหอยเชอรี่
กบกบถือเหยียบไปแฮะโอ้ บ่หูว่ะ กบเพิ่นอยู่เหยียบ จำเฟื่องไว้เลยแล้ว เข่งหน่อยก็มี
เข่งไงเข่งหน่อย
เข่งไงพอดีไปปล่อย
เครื่องหอนคักเลยพูดไตยังแซวเลยเปลี่ยน
ปิดไว้ก่อน โอ้ยน้ำออกน้ำไหล น้ำซึม
เป็นขันเป็นขันไว้ จกไว้ลึกๆเป็นขันเป็นขันไว้ สายจนเหนื่อยเลยน้ำห่วงมากคือเก่า
ถ้าผีได้เนาะเปิดทั้งแฟนก่อนเนาะ
งั้นมาเทิงก่อน
ก็เว้ยกบข่อยออกแล้ววะ
ไต่เครื่องนี่แหละ
ไอ้กบออกแล้ว
หาที่ดีบอก
นั่นน่ะ
ออกดอก
หายไปเห็นกบปุ้ยยาเออปลาเข็ง
หันละ
หมูป่าคือจังหลายอยู่บุบับบุบับ
ไต่เครื่องนี่แหละ รู้ที่แท้นี่แหละ ป้ากระโดดหน่อยหลายครับ
โอ้ยเตา กระปูหน่อย กระปู
หนามันมาลายเลย
โอ้โห ท่าน ไหนออกมาจากบุงนี้ที่นี่เดี๋ยวเขาจะปั่น
ดิมองนั่นดิ
ไหนก่อน
หัวยังแห้งเลย
ว่าได้ ปั่นยังสิเนาะ
มีสาวอีกนั่นดิข้างหน้าเจ้านั่นกระแทนั่นหัว เหยียบเหยียบติดงมงมลงดินลงไปติด แม่นเหยียบในทั้งเทิงเลยนั่นให้ทั้งหัวแห้งกว่าเก่าเออนั่น เหยียบเหยียบ เอาใส่ทางละ ใส่ถุง ก็ศีรษะออกจังหน่อยนึงอู้ปลาหลายแห่ง ตัวสิเอาหยากดินี่น้ำไหลลงขึ้น
หัว หัวออกแบบคักเลย
กันไปอยู่
โอ้
เนี่ยบวงนี่เสะเดือนนี่ซาบวงนี่ซาไปอู้ดูนะ
โอ้คุณประคอไปตัว
ไปก่อนนะคุณไปก่อนทั้งหลายพี่ก่อน ถ้าคุณซาก็ได้อยู่ จับเลยจับเลยเสะเดือน โอเคตั้งกล้องซอยจับอันนี้
ตั้งกล้องวะ
โอ้น้ำไหลคักแต่ โอ้ยหล่นสิหล่นแล้วเสะเดือนเฮ้ย ไหลไหลไหลคัก
อืม เกี่ยวไว้แล้วก็ปั่นไหม น้ำก็บ่ไหม้ฝุ่นเลยเนาะ ขอครบอีกนี่ป่ะ โอ้บอกห้อยตัวนึง พ่อพ่อพ่อ น้ำก็ลงไปหนาแล้วสิ นี่ตัวใหญ่ด้วย อุ้ยหอย
จับมาสอง
เอาไป
มีไงเลย
เห็นมาแล้วเห็นแล้วใกล้
อ้าว ยังไง
นี่ อุ้ยหอยสีทองนี่ทองทอง ทองใช่
อู้แข็งแรง
โอ้ โอ้แม่ไป
เออครับ
หนังไหลจะจับหยา หนังหัวหนัง น้ำมันไหล
เดี๋ยวก็ถึงปลาเบิด หายใจ หายใจหายใจ นี่เก่งไง เนี่ยจะบอกกัน น้ำลายจ่อย
อืมปลาสลิดก็มี คือมีตัวเดียววะ มีหลายตัวอยู่นั่นแค่ในหนาหมดปะ โอ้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  กล่องโบแลนซะบอกบ่ได้เบิ่ง มาดูของก่อน ไปละ เฮ้ยตัวบอก
เอ้า
มาเร็วๆ
นี่ ได้กบอีกแล้ว ตัวเก่า
โอ้ โอ้จะเอาไปใส่ถุงกบ พี่ปลาคอ ปลาคอ
นั่นหลายได้มูล
ปลาคอมันขึ้นถึง
บวกกันหลาย
ล่างล่างล่าง
เอ้ยกันเอาเดเบิดนี่นะทางบ่พอใส่
ให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยน่ะ ใส่ใส่กล่องใส่กล่องให้เบิ่งเนี่ย
ทางบ่พอใส่ดอก
ล่างใส่ มีสายอยู่ดอกนี่เนาะ ว่นน่ะแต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 ะอยู่ ไปพอแล้ว ไม่เวลา เฮ้ยเราของเนี่ย ฮะเอาอันนี้มานำ เดี๋ยวตักแล้วก็ เอากระเป๋าอยู่ใส่วะ
ปล่อยน้ำลงคลื่นก่อน
ยันปลาตายเนาะ
อืม ต่อ อ่าลงมาเลย น้ำลงคลื่นเลย
ไป
ไป ล่าง
ปลามา
เอาสิล่ะกล่องไป
มา ป่าวะ โอ้ย ป่าไปมันไงคือ
ป่าไปล้างแล้วครับผม ป่ายังไหลครับผม ปล่อยน้ำลงคืนน้ำมันไหลย้อนลงมาได้ ไปรอแห้งก่อนไม่เอาไหม ล้างปลาแล้วครับผม
ป้าหลายจิตว่าเอาไปเลย
นี่แอน
ถาม
กันเอาเมือดนะเป็นถังหล่นถังคุณแหละ น้ำไหลลงคืน ไว้จนแห้งก่อนค่อยมาเอาใหม่เนาะ
เป็นยังไงหน่อย อ๋อ
โอ้เป็นแงงเลย
อืม
หลายนี่ตัวใหญ่ครับผมเดี๋ยวเราตัวใหญ่ก่อน โอ้
เอาตัวไหนอ่ะ อุ๊บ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 
ตัวใหญ่ดี
เอา
อ่ะล้างซะเดี๋ยว
โอ้งามงามงามตัวงามงามเลย อ่า
ล้างแล้วมีตรงงามแล้วเนาะ
เออ
บุเปื่อนต้มนี่
อืม
บุเปื่อนต้มก็งามสิ
อืม
อืม
อืม อืม
นี่ครับผมปลาเข็งอุ้ยตัวใหญ่ๆงามๆมันสุดยอดเลย
ตัวงามเลย
ไปเดี๋ยวหาต่อไปเรื่อยๆเนาะไปเบิ่งกบเนาะ
เขาได้จักตัวละกบค่ะ
กบหาแล้ว หาตัวแล้ว
อุ้ยอืม อืม กบก็ได้ป้าก็ได้เด้อจ้ะ
อย่างสองอย่างแล้วไปกินน้ำไป